เนี่ยจากที่ผมไปทดลองขับจริงมานะ ตอนนี้เราบริโภคน้ำมันอยู่ที่ 21 กิโลเมตรต่อลิตร สวัสดีครับพบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากๆครับ มีหรือเปล่า Honda City พันเทอร์โบเอาตัวแฮชแบ็กด้วยนะ มีไหม วันนี้มีให้แล้วคันหนึ่งสีดำด้วย คันนี้คือ Honda City พันเทอร์โบตัวแฮชแบ็กรุ่นย่อย S Plus รถคันนี้รถปี 2021 ไมล์หลักหมื่น คันนี้ออกห้างป้ายแดง 599,000 บาท วันนี้เป็นมือ 2 ปีกว่าๆหายไปเป็นแสน วันนี้ขายแค่ 479,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ครับ และคันนี้ผมบอกก่อนมันเด็ดยังไงสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คือหนึ่งเลยการประหยัดน้ำมัน Honda บอกว่าเขาประหยัดถึง 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร แม่เจ้าประหยัดมากนะโลละบาทกว่านะครับ แล้วก็พละกำลังของเขาถึงแม้เครื่องจะ 1,000 แต่ว่าเขาใส่เทอร์โบมา แรงบิดเนี่ยเทียบเท่ากับตัว Honda Civic 1.8 อะแรงบิดไม่แพ้เขาเลยนะ แต่อยู่ในเครื่อง 1,000 เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำได้จริงหรือเปล่า เพราะเราจะไปทดลองขับกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีออปชันอะไรให้มาบ้างสำหรับเจ้าตัว S Plus ตามผมมาครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชมเจ้าน้องพันโบแฮชแบ็กคันนี้กันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นสีดำครับและรถเพิ่งเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นเรามาหาตำหนิของรถคันนี้กันก่อนและรถสีดำเนี่ยผมบอกเลยนะแค่รอยขนแมวอะไรพวกนี้ก็มองเห็นแล้วและอย่างแรกที่ผมเจอนะครับของรถคันนี้เลย แน่นอนครับรถคันนี้วิ่งมาไม่หลักหมื่นกิโลนะครับก็ต้องมีสะเก็ดหินให้เห็นบ้างคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่กล้องเข้ามาให้คุณผู้ชมเห็นนี่ เห็นปะนี่คือคราบสะเก็ดหินที่มันมาปะทะด้านหน้าฝากระโปรงครับมันมีทั้งรอยที่เฉี่ยวออกไปและรอยที่ปะทะสีหลุดนะตรงนี้เดี๋ยวผมจะส่งไปเก็บงานให้อย่างเงี้ยต้องเก็บอันนี้ไม่ให้คุณผู้ชมเลือกแล้วอันนี้ขออนุญาตเก็บเลยเพราะว่ามันมีหลายจุดนะขอเก็บให้สวยงามดีที่สุดนะครับไฟหน้าสองฝั่งไม่มีแตกนะครับด้านล่างไม่มีแตกเลยนะครับมีแค่จุดสะเก็ดหินทีนี้มาดูสีฝั่งนี้ ก็มีนี่บริเวณนี้ผมเดาว่าเป็นรถคุณผู้หญิงแน่เลย รู้สึกเลยว่าบริเวณนี้ถูกเครื่องประดับเนี่ยขูด เนี่ยโดนเครื่องประดับโดนแหวนเนี่ยขูดนะครับตรงนี้เราเก็บงานให้ แต่กล้องเข้ามาใกล้ๆดิคุณผู้ชมได้เห็นด้วยเนี่ยให้ดูเนี่ยคุณมาดูเนี่ยเห็นปะ เครื่องประดับมันไปขูดเนี่ยผมบอกแล้วบางคนเขาจะใช้เป็นแผ่นปิดเนาะก็ช่วยทำให้ไม่เป็นรอยนะ เพดานสวยครับไม่มีบุบไม่มีลอกไม่มีอะไรเลยสวยงามบริเวณอื่นก็ไม่มีอะไรนะอันนี้มีรอยขนแมวเล็กๆนี่ เล็กมากๆอาจจะเป็นกิ่งไม้นะ แทบมองไม่เห็นเลยล่ะ ด้านหลังไม่มีอะไรครับด้านหลังสวยโอเคนะมาดูฝั่งนี้กันต่อแต่กล้องอ้อมมา หนึ่งฝั่งนี่ด้ามจับประตูไม่มีรอยนะฝั่งนี้สวยกว่าเยอะนี่มีบริเวณเนี่ยซุ้มล้อตรงนี้เนาะไม่รู้ว่า เพราะว่าเวลาที่รถวิ่งเนี่ยมันก็ปัดขึ้นมามันก็ต้องตรงนี้เราต้องมาดูตรงนี้เป็นหลักก่อนผมจะพาดูทุกครั้งก็มีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคันนี้เราจะทำการเก็บสีให้นะครับ แต่ก็ไม่มีบุบไม่มีเฉี่ยวชนนะสภาพสวยงามมากๆเลยล่ะ เรามาดูกันเรามาเริ่มต้นที่ห้องเครื่องเลยดีกว่าผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเลยนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,000 ซีซีนะ3สูบให้กำลังสูงถึง122 แรงม้าแรงบิด 173 นิวตัน Honda Civic เครื่อง 1,800 ยังให้มา 174 เองนะแต่อันนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเราต้องไปทดลองขับให้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงเป็นตัวเลขปลอมหรือเปล่าถึงเวลาจริงมันเร่งไม่ขึ้นนะครับ Honda บอกมาว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันเพราะเป็นเครื่องยนต์เล็กด้วยยิ่งอยู่ในเมืองเนี่ยนะ เครื่องยนต์ใหญ่มันกินน้ำมันอยู่แล้วเครื่องยนต์เล็กก็กินน้อยกว่า ยิ่งได้ขับเนี่ยยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับมาดูสภาพห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆเครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์ดีนะครับ แต้มสีมากสี QC โรงงานอยู่ครบ อาจจะมีฝุ่นหน่อยเพราะยังไม่ได้ล้างเนาะทีนี้มาดูโครงสร้างนี่ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะขันไขนะครับ น็อตแผงข้างไม่เคยแกะขันไขนะครับแต้มสีมาร์กสีนะปั๊ม ABS อยู่ครบเลยนี่เลเบลอยู่ครบนะครับดูด้านหน้าฝากระโปรงนี่ นะ รูกลมๆคมๆชัดๆนะครับแล้วก็ซื้อ Honda อย่าลืมดูทุกครั้งบอก Honda ต้องมี สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะขันไขนะครับน็อตแผงข้างไม่เคยไขเช่นกัน เลเบล serial number อยู่ครบนะครับ ซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์ผมบอกงี้แล้วกันรับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคาและถ้าใครดูรถไม่เป็นผมแนะนำอย่างนี้แชร์คลิปนี้ไปส่งให้เพื่อนคนรู้จักช่างที่คุณรู้จักให้เขาช่วยดูให้เขาช่วยบอกว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่วันที่มาดูรถผมแนะนำอย่างนี้ถ้าคุณรู้จักช่างคุณพาช่างมาดูรถด้วยเรายินดีมากๆแต่ถ้าไม่พามาไม่เป็นไรเราขายรถมีสัญญาชัดเจนมีการรับประกันหลังการขายครับตามมาดูกันต่อตามมาดูกันต่อ ตัวล้อเขาจะให้เป็นล้ออลอยขอบ15ซีรีส์ยางจะเป็น 19555 R15 ความเจ๋งคืออะไรครับยางชุดนี้ถึงเวลาเปลี่ยนยางเอารอบคันเลยนะ หลักพันบาทนะครับก็ถือว่ายางถูกไปแต่อันนี้ซื้อไปยังใช้ได้อยู่เนี่ยดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยเนี่ยแล้วไปเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวนี้โห ยิ่งยางไซส์นี้ถูกมากๆคือไซส์ขอบ15ถ้าเป็นผมผมอาจจะไปใส่19565ด้วยเพิ่มให้มันนุ่มขึ้นมาอีกนะลดความสปอร์ตเพิ่มความนุ่มนะไซส์เดียวกับพีอุดนะครับก็ใส่ได้นะครับอันนี้เขาจะให้ไฟเลี้ยวอยู่เหนือซุ้มล้อขึ้นมา กระจกมองข้างนะครับสองฝั่งปรับพับไฟฟ้า มีคิ้วกันสาดให้มาแล้วนะครับแล้วก็สภาพรถเนี่ยดูจากทางด้านข้างนะทรงรถอ่ะเฮ้ยมันดูสวยอ่ะมันไม่น่าเชื่อว่าแบบ รถเครื่อง 1,000 จะเป็นแฮชแบ็กคุณแม่เจ้าแต่ก่อนเราเห็น Mazda 2 ตอนเปิดตัวออกมาก็คือว้าวมากๆแล้วนะครับอันนี้เจอเครื่องพันเดียวนะทำเป็นแฮชแบ็กแถมม้ากับแรงบิดเนี่ยให้มาเยอะซะด้วยทีนี้ด้ามจับประตูมาดูกันต่อเลยเราจะเข้ารถด้ามจับประตูเป็น keyless สามารถล็อกและปลดล็อกที่ด้ามจับประตูได้เลยนะครับแล้วเปิดออกมาดูสภาพภายในกันเลยดีกว่าครับ แผงข้างนะครับ ไม่มีตำหนิเลยปุ่มไม่มีลอกนะกระจกออโต้เฉพาะฝั่งคนขับ นะครับ สภาพภายในโดยรวมก็โอเคนะถึงว่าสวยงามดีแล้วก็เป็น push start ด้วยนะราคาเบาๆสบายปีใหม่ๆแต่ฟังก์ชันก็ค่อนข้างจัดเต็มทีนี้มาดูโครงสร้างนี่ดูน็อตตัวนี้ก่อน น็อตแผงข้างด้านหน้ายืนยันว่าไม่เคยแกะนะครับทีนี้ผมจะดึงละ ชัดเจนนะครับดูเลย เม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดทุกจุดไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนี่สีเดิมๆจากโรงงานนะครับอาร์คคมๆน็อตประตู ไม่เคยแกะขันไขทั้งด้านบนและด้านล่าง เปิดประตูบานหลังออกมา เดี๋ยวผมขออนุญาตพับเบาะคุณจะได้เห็นสภาพเบาะเบื้องต้นด้วยนะครับ โอเคเบาะเป็นเบาะผ้านะสภาพสวยดีแผงข้างสภาพสวยๆนะไม่มีตำหนิเลยนะครับมีปุ่มล็อกเด็กให้มาพร้อมนะครับแล้วก็ทำการดูโครงสร้างต่อเลยนะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมชัดไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังสีเดิมๆจากโรงงานครับ โอเคไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปตามมาครับตากล้องอีก2บานเราจะไปดูท้ายรถกันบ้างแล้ว ประตูบานหน้าก็เป็น keyless เช่นกันนะครับเปิดออกมาเลยดูสภาพแผงข้างครับแผงข้างสวยๆใสๆมีน้องหนูแปะสติกเกอร์ให้ดู นะครับคันนี้น่าจะเป็นคุณแม่กับคุณลูกนะครับดูตรงแล้วโอเคคอนโซลสวยๆทุกอย่างสวยๆนะเบาะหน้าสวยๆนะครับ แล้วก็แง้มออกมาครับดูโครงสร้างกันเลย นี่นะครับเริ่มจากด้านบนเม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดทุกจุดไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆสีเดิมๆดูไปเลยน็อตประตูหลังข้างบนไม่เคยแกะข้างล่าง ก็ไม่เคยแกะครับน็อตแผงข้างด้านหน้าดูจากมุมนี้กันบ้างนะครับไม่เคยแกะขันไข มา ทีนี้ประตูบานสุดท้ายครับดูสภาพแผงข้างกันก่อนดีกว่า สภาพสวยใสสวยงาม นะครับดูโครงสร้างกันต่อเลยนะครับ ดูจากด้านบน เม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดทุกจุดไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆสีเดิมๆจากโรงงาน โอเค ยอดเยี่ยมทีนี้เราก็เหลือ ดูท้ายรถนะถัดมาเดี๋ยวไปดูต่อทางด้านท้ายรถกันนะครับตามผมมาฮะ และนี่คือส่วนท้ายของเจ้าน้องพันโบแฮชแบ็กคันนี้ครับ มันสวยงามมันดูสปอร์ตมันดูลงตัวแทบไม่น่าเชื่อว่ารถเครื่อง 1,000 น่ะจะทำออกมาได้ดูดีขนาดนี้ครับเอามาดูฟังก์ชันกันบ้างไฟเบรกตรงที่ 3 และ Honda ขึ้นชื่อเรื่องความเท่เอาใจวัยรุ่นอยู่แล้วเขาไม่มีเสาอากาศนะครับเขาให้เป็น shark fin มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปัดน้ำฝนทางด้านหลังมีมาให้นะครับแล้วก็นี่นะครับโลโก้ VTEC Turbo City เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะครับผมต้องบอกก่อนว่ารุ่นย่อยตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลัง เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในด้วยว่าเขาไม่มีจอแต่จะบอกว่าพวกอุปกรณ์พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Android หรือว่ากล้องมองหลัง เดี๋ยวนี้ติดข้างนอกราคาไม่กี่บาทถูกมากๆแนะนำให้ได้หรือถ้าคุณลูกค้าอยากได้จริงๆ เดี๋ยวมาดูกันอาจจะหามาให้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายก่อน โอเคตอนนี้ผมทำการพับเบาะเข้าไปให้เห็นเลยคุณดูครับ เป็นรถที่เครื่องเล็ก แต่ออปชั่นการใช้งานอะไรเนี่ยเขาให้มาเต็มสูบมากๆนะคุณดูนะ วางของวางจักรยานพ่อค้าแม่ค้ามีรถคันเดียวสามารถวางได้รถราคา 400,000 กว่าบาทแต่เป็นรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้หลากหลาย เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับ เราสามารถทำเป็นรถแคมปิ้งก็ได้นะนอนได้เนี่ยเข้ามาเนี่ยมันโหมันกว้างสบายยืดขาได้แบบ หัวอยู่นี่ยืดขาไปตรงนู้นเดินทางเนี่ยปูที่นอนนุ่มๆสักอันนะครับเดินทางยาวๆนะอย่างผู้ชายพวกเราอย่างพวกเราเนี่ยก็ขับรถไปนะครับคุณผู้หญิงก็นอนไปถึงแล้วค่อยปลุกให้ลุกมากินลุกมาเที่ยวก็เพียงพอนะครับ หน้าที่ขับรถเป็นของพวกเราผู้ชายอยู่แล้วครับถัดมาเขามีแผ่นยางถาดวางของมาให้ด้วยนะครับ เปิดดูสภาพใต้พรมนะครับก็จะมีอุปกรณ์แม่แรงบล็อกนะครับตัวลากจูงนะครับครบเลยแล้วก็ นี่ล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับนี่ ดูนี่แม่แรงอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มาดูโครงสร้างรถคันนี้กันนิดหน่อยนะครับ น็อตฝาท้ายนะครับมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะขันไข คมๆไปดูฝั่งนู้นต่อนะครับ น็อตฝั่งท้ายไม่เคยแกะขันไขนะครับฝาท้ายสวยๆนะครับแล้วก็นี่รางน้ำดูเลยสติกเกอร์กันกระแทกครบๆนะครับ โอเคนะครับนี่ เม็ดอาร์คมๆนะครับ นะท้ายเดิมแน่นอน 100% อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรใดๆแต่ทางด้านท้ายก็อย่างที่บอกเลยไม่มีรอยอะไรให้เห็นเท่าไหร่นะปกติแล้วรถสีดำดูแลยากส่วนมากก็จะเป็นจากข้างหน้านะครับถัดมาไปดูภายในตัวรถของเจ้าน้อง City พันโบคันนี้ดีกว่าครับ ตอนนี้ครับผมอยู่บนเจ้า Honda City พันโบนะครับ ไม่เล็กนะดู Headroom เหลือๆนะครับการนั่งก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะ วิคุณนี่รถ 1,000 ซีซีเองนะครับแต่ก็ถือว่าคนตัวใหญ่อย่างผมถือว่าใช้งานเขาได้เลยล่ะ ทีนี้มาดูสภาพโดยรวมกันนี่คอนโซลสวยๆลูบไปลื่นๆมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะครับผม สภาพเบาะเป็นเบาะผ้าอันนี้อาจจะมีเลอะรอยน้ำอะไรสักอย่างอันนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้หมดนะเดี๋ยวเราฟอกเบาะให้ด้วยนะครับ ให้สวยใสใกล้เคียงป้ายแดงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยล่ะ ตรงกลางครับวิทยุจากโรงงานอันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับถึงแม้ไม่ได้เป็นหน้าจอแต่ก็ Entertainment จากมือถือเนี่ยกดเข้าไปได้แต่ผมแนะนำอย่างนี้เอาไปใส่จอ Android แล้วกันพอใส่จอ Android จะได้ติดกล้องมองหลังเพิ่มด้วยเดี๋ยวนี้ไม่กี่พันบาทนะสบายๆแอร์นะครับแอร์เป็น manual นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูฟังเสียงเปรียบเทียบ แอร์เย็นเลยล่ะช่องแอร์ผมชอบที่ช่องแอร์เขามีความสูงเนาะมันก็คือขนาดใหญ่นะลมออกมาทั่วถึงนะครับตรงกลางปรับทิศทางแอร์ปรับอะไรได้หมดเลยนะครับมีช่องเสียบ USB power outlet แล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางเนี้ยโอเคนะถ้าเป็นผมผมจะใส่พวกอะไรอ่ะ พวกบัตรคีย์การ์ดอะไรเงี้ยใส่ไปตรงนี้ได้เลยนะครับช่องวางแก้วช่องวางแก้วไม่โอเคเพราะว่ามันดูแบบอยู่เข้าไปด้านใต้นี้คงวางได้แต่ขวดน้ำเตี้ยๆนะวางได้โอเค auto start stop นะมีมาให้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับผมมีปุ่ม Econ ด้วยเบรกมืออยู่ในตำแหน่งที่เราคุ้นเคยมีที่วางแก้วตรงนี้อีก2ตำแหน่งนะครับแต่ผมมาประทับใจที่เขากว้างมากๆนะชอบความกว้างของเขานะครับพวงมาลัยนะครับไม่ได้เป็นหุ้มหนังนะพวงมาลัยเป็น Polyurethane นะครับเป็น multifunction ด้วยก็เนี่ยที่ผมบอกวิทยุเชื่อมต่อมือถือได้พวงมาลัยก็เป็น multifunction ควบคุมวิทยุได้ตัวพวงมาลัยสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะครับเข้าออกได้ด้วยนะครับ โอเคปุ่ม Push Start ผมให้ดูไปแล้วอยู่ทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็เป็นตัวปรับนาฬิกานะครับ โดยรวมแล้วอ่ะจุดเด่นของเขานะก็คือเรื่องความกว้างขวางนี่แหละใครจะไปคิดว่ารถเครื่อง 1,000 จะกว้างได้ขนาดนี้ถูกไหม แต่กว้างจริงดูอย่างที่ผมนั่งอยู่แอบประทับใจแต่เดี๋ยวเราต้องไปทดลองขับด้วยถัดมาลองนั่งเบาะแถว2ดีกว่าอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรตามผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านหลังของ Honda City 1000คันนี้ครับ ใครจะไปคิดรถ 1000 ซีซีข้างหลังโดยสารได้ ก็มันนั่งได้จริงๆให้ทำไงได้นะครับโอเคนะถือว่าผ่านกว้างขวางแต่ถ้าเป็นผมพับเบาะแถวหลังทำเป็นที่นอนดีที่สุดนะครับแต่ถ้าใครที่ปั่นจักรยานขนของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่ว่าคันเดียวจบหรืออยากวางของแนวยาวแล้วนั่งแค่3คนผมก็แนะนำว่าพับแค่ข้างเดียวก็ได้อย่างนี้ เนี่ยวางของขนาดใหญ่ขนาดยาวได้แล้วนั่งฝั่งนี้นะ adapt ได้ตามที่อยากทำเลยนะคันนี้มัน multifunction แล้วกันนะครับผม ถัดมา เหลือขั้นตอนทดลองขับมาดู feeling กันว่าคันนี้ดีสมชื่อเหมือนคำโฆษณาหรือเปล่า ตามผมมาครับ มาครับไปทดลองขับกันนะครับเกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับ มาผม reset ด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าอัตราค่าเฉลี่ยการบริโภคน้ำมันเท่าไหร่เนาะ เฮ้ย คืออันนี้ผมลองในช่วงความเร็วต่ำกันนะ คือในช่วงความเร็วต่ำนะครับเขาก็ ค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบอืดนะอันนี้คือเราต้อง test ก่อนนะความเร็วต่ำไม่อืดนะครับออกตัวค่อนข้างไวนะครับ เดี๋ยวเราออกถนนกันนะครับ มา กินเลนไหมไม่กินนะครับโอเคครับมา ลองอัตราเร่งนะ60 80แล้วนะครับ คุณแม่เจ้านี่เครื่อง 1,000 นะ เฮ้ยถือว่าเร่งเร็วใช้ได้เลยนะครับช่วงล่าง เฮ้ยช่วงล่างแอบดีครับ อันนี้มันเกินความคาดหวังของผมนะ แต่กล้องเอาจริงไม่ได้อวยนะ เรานั่งรถกันมาหลายคันนะ เราไม่คิดว่าเครื่อง 1,000 จะทำได้ขนาดนี้ นะครับ รวมแม้กระทั่งช่วงล่างของเขาด้วย เฮ้ยคุณโคตรคุ้มโคตรผิดคาด ตอนแรกผมไม่คิดว่า1,000จะทำอะไรขนาดนี้ได้อันนี้ไม่ได้อวยครับแต่ชอบเลย เฮ้ยประทับใจใช้คำว่าประทับใจแล้วกัน เราอาจจะ ดูถูกเขาไว้หรอเราถึงประทับใจเขาอะก็ไม่ได้ดูถูกนะเราก็ประเมินตามแบบ segment ของรถอะตอนแรกเราคิดว่ามันจะช่วงล่างแข็งกว่านี้นะครับตอนแรกเราคิดว่า 1,000 มันอืดกว่านี้เพราะเราเคยขับ 1,000 ของค่ายอื่นมาแต่ไม่ใช่กับคันนี้เดี๋ยวผมลองหาทางตรงให้คุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งดีกว่า และพวงมาลัยเบาผมบอกเลยนะคุณผู้หญิงขับได้สบายนะครับอ๋อก็เลยเป็นนี่ไง คุณแม่ไปส่งลูกสาวไงที่ชอบแปะสติกเกอร์ที่กระจกนี่ไง เป็นไม่ได้ ขึ้นเนินสะพานให้ดู ว่าเป็นเล่นนี่ดีนะ นี่ไม่ได้ไปทำโช้คอะไรมาเพิ่มนะครับโอ้โหถ้าไปลงโช้คเพิ่มจะขนาดไหนใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีเตอินหรือเปล่านะ แต่ถ้าชอบความนุ่มๆก็ไปจัดเตอินโช้คเขียวเลยนะครับจบสุด จบสุดสำหรับผมนะแล้วแต่ความชอบแล้วกันแต่ทุกวันนี้ใช้คายาบ้าน New SR Special อยู่เลยนะครับชอบซิ่งๆนะครับ นี่คุณดูดิ แทบไม่เชื่อเลยว่ามันเป็นรถเครื่องพันเดียวอ่ะ ของดีของดี เดี๋ยวเราขึ้นสะพานดูเนินสะพานตรงนี้ดีกว่าให้รถคันหน้าขึ้นไป เห็นไหมเขาต้องเบรกเขาต้องเขย่าเราจะไม่เบรกเราขึ้นไปเลยนะไม่เบรกเลย โอ้ เหมือนโช้คเขาขึ้นตัวเร็วด้วยนะครับ เซ็ตมาดีนะใช้ได้เลย ไม่น่าล่ะคนชอบกัน วันนี้เข้าใจแล้วทำไมคนชอบกัน อายุเทิร์นสะพานก่อนนะ วันนี้เราวิ่งในช่วงสั้นๆนะครับเมื่อกี้ก็มีการเร่งมีการอะไรด้วยนะ เราก็เลยกินน้ำมันไปหน่อย นะแต่ตอนนี้ผมก็จะบอกว่า ขนาดขับไม่ดีอย่างนั้นนะครับก็ยังเกิน15กิโลเมตรต่อลิตรอยู่นะครับแต่เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขชัดๆอีกทีเนาะ เฮ้ย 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 เขาโค้งดีอ่ะ เขาโค้งเนียนเลยอ่ะ รู้สึกเลยว่าไม่กินไม่ถลายอ่ะ โหของดีที่น่าสนใจนะครับ โหคนไม่เคยขับอ่ะเนาะมาลองขับครั้งแรกแล้วแบบ ทึ่งเลยในตัวเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงขายดีทำไมคนชอบเยอะ ขับง่ายด้วยมีกำลังด้วย แต่เหมือนตอนนี้ฝนจะตกเลยอ่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เรา test รถมา4กิโลเมตรนะครับ น้อยไปปะ4กิโลเมตรคนอื่นเขา test รถกันเป็น100โล เรา test กัน4กิโล นะคุณผู้ชมเข้าใจหน่อยแล้วกันนะว่าก็เรามีที่ประมาณเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ประหยัดแหละ จริงๆ ถ้าผมไม่ได้ขับแบบปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดไปกดอะไรตอนแรกอะ ตัวเลขคงจะดีกว่านี้เนาะแต่นี่ให้คุณผู้ชมเห็นแล้วกันขนาดกดไม่ดีเอยอะไรเอยขับปนๆกันไปเอยนะ มันก็ต้องมีช่วงเวลาชีวิตอย่างนั้นบ้างแหละคนปกติทั่วไปก็ 17 โลลิตรก็ถือว่าประหยัดแล้วนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกหนึ่งทีดีกว่าโดยรวมแล้วผมค่อนข้างประทับใจเจ้า City พันโบมากครับตามผมมาฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Honda City พันเทอร์โบคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเข้าใหม่มาตรงไหนไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจัดการเก็บงานให้คันนี้ยังไม่ผ่านแม้กระทั่งการล้างทำความสะอาดด้วยซ้ำแต่ถ้าใครอยากทดลองขับเจ้า City พันโบคันนี้นะผมแนะนำติดต่อเข้ามาที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกเรายังมีรถให้เลือกอีกหลายคัน City ตัวปกติ 1.5 ก็มีให้ทดลองขับเช่นกันครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ